เลขเจ็ดหนว่งสวดนต์ครั้งที่83วันนี้วันที่31เดือนมกราคมพุทธศักราช2569รค่ะ นี้เป็นครั้งที่83ตรงกับวันที่31เดือนมกราคมพุทธศักราช2569ข้าพเจ้านางสาวอังสุมวลิมพงษ์ถวติของเป็นวาจาสาธยาพุทธมนตวฑปเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาเจรยบูชาแต่องค์พระวังปฏิเถระต้ะาองค์หลวงปู่สำเรดชหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เซลาต่างทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทานาในการสอนสาธยายของข้าพเจ้านี้ของฤาษีผคุณพระศีลป์นาตาไตโูวาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้ถึงข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสอนสาธายายมูลต่อไปปรดสชุมนุมเทวดาสาม,มัญตาจักรวาเลสุอัตลาขจันตุเทวดาสัทธามังมนีราชาสุนันตสาาุสักขโมฆะทางสักเเกามีตะลูเปคิดิสิขารัะตะเดจันตะลิเควิมานีทีเปและเถจะคามมตะล้วนะคะันคีหะวัฒนพิธ เขตเตภูมาจายันตุเทวราชลัตราวิสัมณีญาคคันธัพนาคาติฐานตาสันติเกยังวันีว่าเรจนาสาธุวมีสุนันตุธรรมะสนาการุยามะทันตาธรรมะสนาการุยามะทันตาธรรมะสนาการุยามะทันตาบทสวนนามากาสิทธิคาถานามโอตัสสักวะโตัวละตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโอตัสสักวะโตัวละตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโอตัสสักวะโตัวละตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปทสสจักริยาคาถานัตถีเมสารานังอัญญุทโธเมสารานังวลังเอเตนะสจักรวเชนะปสูตรที่เมหงตุสัพพธานัตถีเมสารานังอัญญธมโมเมสารานังวลังเอเตนะสจักรวเชนะสุตรที่เมหงตุสัพพธานัตถีเมสารานังอัญญสังโฆเมสารานังวลังเอเตนะสจักรวเชนะสุตรที่เมหงตุสัพพธาปสสมหาการุณิโกนาโถดีอธิกาคาถา มหาการุณ no ิโกนาโถอัถายะสภะปะนินังเปรตวาปรลมีสภะปะตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจัววเชนะมาหุนตุสภุปะทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสภะปะนินังเปรตวาปรลมีสภะปะตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจัววเชนะมาหุนตุสภุปะทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสภะปะนินังเปรตวาปรลมีสภะปะตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจัววเชนะมาหุนตุสภุปะทวาประสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมมยังพระกวาสเกศ ปัญมะเตหิตพิุฆัตเตหิตสัพเพเหวะอรหันเตหิตทัศเตหิตจารุการธาตุหิเทวตายเวยุยะเย์นะสันนิพติกรรมของทิพวันตังทัศนัญยะ พิคูตสังกัญาทหโขจัตุนังสุทาวาสกติยิกานังเทวตังเอตตาทหโขเสยังโคก็วารสเกตุวิหารติกับไปแล้ววัตถุสมิมหาวเนยมหาตาพิคูตสังเกนะสัตติงกันตมะเตหิพิคูตสเตหิตสัพพิเหวะหนาหันเตหิตทัศหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันยพติตาหุนติภควานตังทัสสนญยะพิคูตสังกัญตายานุนังมะยังปิเยนะกคกวาเตนุปัสสังกะเมยยะยามะอุปัสสังกะพิโตวะภพะว่าตสันติเกปะเจกะคาถาภาสยยะยะมะเตตะโขปาเทวตา เสยยะถาปีนามัคผะบาปุริโสสามินชิตังวาภะหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภะหังสามินยะเชยยะเอวะมีวัสุทวาเสสุเทเวสุตะละหิตาภูวตัวปุระโตปาตุระหังโซตะขัตาเทวตาวันต่างอุทวะ แตวะเอกะมันตังอัฏังสุเอกะมันตังติตาโกเอกะเทวตาภวโตสันติเกยังคระถางอภาสีมหาสัมมโยปวัตตะมิงเทวะกายาสามะคตาอาคัตัมหีมังธรรมะสัมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังฆเตตะโขปราเทวตาวะโตสันติเกยังคระถางอภาสีตันตระพิโกสัมมาทัหังสุจิตังอัตโนยชุกมะมกังสุสาระถิวะเนตานิคาเหตวะอินทริยานีลขัณฑิปจิตตาติอตโกอปราเทวะ อัปปาราเทวต้าวตโตสันติเกมังค่าถังอภัสรเฉตวาวะขีรังเฉตวาปะรีคังอินทากีลังโอหะจามะเมชาเตจารันติสุภาวิมาลาจักรุมาตาสุทังตาสุสุนะคาเตระโขปาราเทวตาพระว่าตัวสันติเกมังค่าถังอภัสรเยเกจิตพุทธังสันตนังคาตาเสนาเตฆมิสันเตียปุยภูมิวะหายายมนุสังเตหังเทวะกายังปะริปุเรสศสันติติอะตโขเพระว่าพี่ขัวมันเตสีเยปุยยะยานาพิเูทะสุโรกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัสสนายพิพุทสังฆาตย์ยปิเตพิคเวอเอเฮสังฆติธรรมมัทนาละหลังตัสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตานาเอตัปละไมเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหเฮสังสวยยถาปิเมหังเอตาบละหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคาต่ามัทนาละหลังตัสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตานาเอตัปละไมเยวะเทวตาสันนิปติภาวะพระวิสันติสยยถาปิเมหังเอตาบละหิอตทิขาดิสักสามีพิคเวเทวะกายนังนามิลิกิตายิสาสามีพิคเวเทวะกายนังนามันิเทติสักสาม เทวะกายานามานิตังสุนาถาสาธุกามะนาสิกาโรธาพิส you know, ิสะสามิเตเอวันปฏิติโคเตพิขุวะตัวปัจจโสสุงภาวาเอตัทโวจัสเโลกามนุกัสสามิยะทพพุมาตัสเสตายเยสิตาคิริค้พพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมาหังสามพิสังพุโนโอทาตมัสสะสุทาวิปัสสนามาวิลาปยโยปัญจสติยะทววะนิกาปิลาวิทเวตาตัวมันต่ยิสถาสาวเกศสเนะเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานณถพิโกเยเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกโวเตตัตตปมากุลุมสุตวะพุทธศาสนานังเตสัมปตระหุยานาอมนุสานาทัสนังอเปเกสถานมาธาคุงสหัสสังอัฏฐาสตาลิงสตังเอเกสหัสสังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนตัมมาธาคุง ทิสาสภาปุตตะอหุตัญจสภาปิญญายาวะวิคิตวันตะคูมาตะตัวมันตะยิสถาสาวเกศสาวเสนระเตเทวะกายาปิกันตาเตวิชนาถัพพิภูเยโวหังกิตายิสถาสามิขิราหีอนุภู菩萨สตาสหัสสาวะยขะภูมากาบิลาปัทไวท่มตัวชุติมตัววันนั้งเทวิสัสนโนมธัมนาพิกรรมพิกภูนางสามิเตวณนางจะสหัสสาะเหนมาวัตตายะขัน ตัชุดติมันตนนี้วีนงมุทามนาพิกมุงพิขุนนางสามิติวนางสาตาคิราสหสายะขนนานต่วันนี้นยที่มันตัวชุดติมัตนะมัตัวยีนมุทามนาอภิกมุงพิขุนางสามิติว่นางอิเจเตโสะสหัสายะขนนาตวันนี้นยที่มันตัวชุดติมันตนะมันตัวยีน โมทัมนาภิกกามงคพิโกนางสามิติว่านางเวสานิตาประจัตสตาขานันะต่วันน้อยที่มันโตชุดเต็มันโตนะมันโตและเสกงโมทัมนาภิกกามงคพิโกนางสามิติว่านางกุมพิโรราชคะอิโกเวคุละสานิเวสานางเพื่อนังสตาสหัสสังยาขานังปยิลุปัสติกุมพิโรราชคะอิโกโสปะคัสสมมิติว่านางปุริมันชัดทีสังราชคะตัลละโถ菩萨สติกัน้ำพนาธิปติมหาราชยะสัสโสภุตตปิตัสสาภาพวงนะนะรามาภะเพลยที่มันโตชุดเต็มมันโต โยสีงมรวราณิกมุคพิคุนังสำมึติวนางทักขินันจที่สังราชวิรุฬหตปัสสาสติุมพานาทิปติมหาราชยศสโสกุตปิตาสาาวงอินทานามามาขับที่มันตัวชุติมันตวนังโยสีงมรวราิมุคิุนังสำมตินางประชิมันจะที่สั่งราชวิรุฬปโกประสาสตินะขานาทิปฏิมหาราชยศสโสกตปิตสภาาวงอนทามามาลาทธิมันตัวชุติมันตวนังโยเสีงมงมรรควรรณพินังค์มิิุนัง อุตตะลันจ่ที่สั่งราชกุเวโลตปัสสาสติยขานางอาทิปติมหาราชายสัเสิโซปุตะปิตาสาวาวนธนามาหาพรลาอิทิมันตัวชุติมโนตัวนังมันตัสราชสีนงมรธรรมนาภิกขมงจิกุนังสังวิติมว่นางปุริมาที่สังทัตตะลัทธตะเคีนีนะวิลนะโภปัจฉิเมนะวิรูกะโขปเวโลอุตตะลังที่สังจัตตารูเตมหาสั ราชาสัมมันตาจตุโลทิศาทัทธรมนาถังสุวรรณีกาปิละวะเวเตสามายาวิโนทสาภูมิจาริกาสถามายาคุเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทันโอคามาเศธโฉกินุมันทุนิมันทุจัปปานาทุโอปามโยแต่เทวสุโตจัปมาแต่ดิจิตจัสนุจจันทละพุนละโลราชาฉันโอตัพู อาครูกัญจาิขโขเจวะติมพะลูสุริวัชสา,าเอเตตันเยตาราชานคันทภา,าสหาราชุพิโมทามานาภิกม,มุพิพุนังสัมิติมนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตฉก,กากรรมพระสัตตลาอาครูปยาคาสหายติพิยมุนาททต,ตารถาต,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 าตาอา,าครุณกายาสสินโนเอราวนันมหานาโคโสภปะคะสัมิติมนงังเยนะคะราชีสหัสหั ที่ชาปกีวิสุทธะจกักขือวิหยาสาเตวนามัชฌาปตาจิตตาสุปนาอิติเอสะนามัอภยันตธานาคราชานามาสีสุปนาโตเขมามะกาสีโธสันหาหิวาจ่าหิวปะอหายันตานาคสุปนาสารังตังสุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสังมุตังสุลาสิตาคาตโลวัสวัสเตอิทิมโตยสะสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอัสรัสฐานะเวคัสสาวิปติเตสุจิติจัปปาราโทนามุติสหัสันจัปภะลิปุตตานาสเพวโลจานามะกาสัญญิตังวังพรลิงเสนังละหุปตะมุปาขมุสัมยโยตภะ ทานิทัตเตวพิขุนังสัมมิติมนังอาโปตเทวาปัจวิตรตเทโชวายุตตท้าคัมมวิรุณาวรุณาเทวาสมโมจยัสสาสหเมตตาปุรุณาไกยิกาอาคูเทวายะสัจเศโนทัสเติชัสสากายะสเปนานาตัปปิโนยทีมัตจุติมันโตนัมเตยัสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิขุนังสัมมิติมนังเวทุตเทวาสหายุตสมาตทุเวยังมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมังคุภรักิตาสุติสุปนิสาเทวา สุริยามาโคโคภุลคิตานะขัตานิโครลคิตาวาคูมันทวราหากาวศาูนยนางวาสโวเศธโธสกโกภาคาปุรินทโธทศเสตทศทัตทะ,ทะ,ทะทากายาสเป,ปนานาตับวะนิหน่อยเพื่อนเจ้าชิติมันโตน้ำมันไปที่สีโนโมทามานาภิกกม,มุงภิกขุนังสามิติงวะนังอาถาคูสาปูทเทวาชาลามมคิสิกาลิวะตัลิทธากาจาัโรชาจัอุมมาปฝานิพาสีโนวารุณาสหธรรมจาจัจจุตตาจานีชกา,าเาาสรยรุจิลาอาคูอาโควาสาวเนสีโน ทัศเสตทัศธากายสัพเพนานะแต่วันนี้หนยที่มันตัวชุติมันตัวนะมันตัวยศสีโนโมทามนาพิกมุงพิขนาสามิติว่านางสามานามหาสามานามนุษสามนุษสุตมาเป็นทัปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถากูอะโยเทวาเยโลหิตวะสีโนปาละขามาหาปาละขาอาคูเทวายศสีโนทัศเสตทัศธากายสัพเพนานะแต่วันนี้หนยที่มันตัวชุติมันตัวนะมันตัวยศสีโนโมทามนาพิกมงพิขุนางสามิติว่นังสุกากะลุมหาโลนะอาคูเวคณะสาสะหะโอทาตคายะหาปามูเุขา ลักขะชามิศกาใจยะสสิโนฐานายาอาคาปชนวลิศาภิวัติทัสเตเตทัศธากายาสเปนานะตวันนีหน่อยที่มันตัวชุติมันตัวันนั้ันตัวยศศิโนโมทมวนาภิกมงภิกุนังสามิติว่นางเขมิยาจุสิกายามากาตกาใจยะสสสิโนสัมพิตากาลมะเสถาโชตินามาจาสวานิมานันลติโนอาโคตะโคะอติมปาละนิมิตาทัสเตเตทัศธากายาสเปนานะตวันนีหน่อยที่มันตัวชุติมันตัววันนั้นมันตัวยศศิโนโมทัมวนาพ สามิติีมณังสัติเตถวานิกรยาสเพนังนะแตวันนี้นเรนะานำมันไว้เยนะอากัรฉุนเย,ยจันเย,ยสาติศาสหาปะป่าวุฒาชาติมัคคีลังโอภาตินามาสาวังทะเขโมคะตาลังนาะคังเันทวัสิตาสิตังสุพมาตระมัตโตจากปุตตาอิทิมัตโตสหัสสันนังโกมาโลเดสโตรจัตโสปาคา้าสามิติีมณังสหสัสสพ,พมะโอกานางังมหาพมะพิจิตติโอุปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสะสสิสโสทัตเตติจราคูอาค,อคูปัญจัก กล่าวว่าสวัสดีโมเตสันจามัชตัวอาคาหะลิโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตเสิงเพเทเวสพมะเกมาลาเสนาภิกามิปัสสักกนหะสามัญที่ยังเอถากันหะถาพันธาถาละเสนาพันธะมัทุโอสามัญตาปริวาเลถามาบุมจิตาโคตินังอิติตาถามหาเสนากนหะเสนาอภิเัยิปานญินาตตละมหาจัสรังกะตวรนะเพรละวังยะถาปวุสังโฆเมโขฐานะยัโตุสุวิชุโคตถาสุปจุทาวัติสังกุโตอาสัยังวเสตันจักรพังอภิญยาญาววิคิโตวนาเจคุมาตตุโอมันเตยิสัทถาสเกสันเนลเต มาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาคพิภูเตจ่าตปมามะกัลุงสุตตะวพุทธจ่าสาส,าสานางวิตาราคาเฮป,ปะกามุงเนสังลงอภินชัยุงสาเพวิชิตังสังฆามวายติตายะสัตสีโนโมทติสหะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติปโสตุลราชย่ปะกอนโมมีพุทธเตชะสาราตานตยะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสิเทวานารยะปะละเมสุลาสิทธิพมาจ่อินทาจะจัตุโลกาค่ะ จตุโลกาคัมภีร์ละกขกาสามุทาภูตรงคังคาจะสมพามัชยยประสิทธิประวันตุเตชยัชยัทลนิทะลนิอุทติอุทตินัตินทีิชยัชยัคคาคณะลัตนลนิใสนิระยะเสนะสยะเสนะเมรุราชาภรานราชีชยัชยัคคัมภีร์ลส่มัพีนาเคณะทนาคีพีสาจัจจภูตักกาลีชยะชยัทุนนิมิตาโลคีชยะชยัสิงคีสุขาทานะมุขชาชยชยัควารุณะมุขสัตตาชยัชยั จำปาทินาค้ากูลคันถักกะชยะชยยะคัจฉาคณะนาตุลงสุกาละผูชงสีหาพยาค้าติปาชยะชยะวะลุนนามุขยาตาชิตาชิตาเสนานาลีปูนาสุธีนาราดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะทะละนีตะเลสัตถาสุขชยยชยะชยะทะละนีสานตินะสัตถาชยะชยะมังกาลาจัลัญยาพวเพคชยะชยะวะลุนนายะเขชยะชยะลักษเสศุลาผูชาเตชาชยยะชยะพเมนะทักขตา ชยาชยะราชาทิราชาศจชัยชยะชยะปัทวิงสพังชยะชยาอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโลหะโลหินะเทวาชยะชยะพมมาสุรโปโวชยะชยะนาโควิลุหะโควิลุหกโคจันทิมาลาวิอินโทจากเวนะเตยโยจากกูเวโลจะกวารุโนปีจากอัคคิวาโยจากปาชุนหกุมาโลทัตตะรัตโวอัฏฐาลสะมหาเทวาสิทิฐา สิทธิตาปัสาาะอาทะโยอิสิโมสาวกาสภาชายะรามโมพระวันตุเตยชายะธรรมุจจะสังโฆจัทัะสะปารุจจะชายะกังเอเตนะชายะเตเชนะชายะโสธิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเจชนะโส โตเตชยามังคลังชโยปิพุทธศาสิริมตโตอายังมรสะจปปะปิมตโตะราชโยโผชัยโพธิมันเรปมติตาชยตาฏากับพรมคณาไม่เห็นสีโนชโยปิพุทธศาสิริมตโตอายังมรสสจัปปะปิมัตโตะปราชโยโผชัยาโพธิมันเถปมติตาชยยะตัฏาอินทคณาไม่เห็นสีโนชโยปิพุทธศาสิริมัตโตะอายังมัสสะจัปปะปิมัตโตปราชโยโผลชยยมโพธิมันเถรปมุติตาชยยะตัฏฐสเทวาคณาไม่เหสีโนช ายังมรัสศจปปิมะโตปรัชโยโคสยามโพธิมติมติตาชยะตถาชยะตถาทานาคขะนาหไมเหสีโนชโยปิปุทธสสิิมาโตอายังมรัสะจปปิมะโตปรัชโยโคสยามโพธิมติปมติตาชยตถาสัพพมะขะนาหไมเหสีโนชโยติชยันโตโพธิยามมเรสกัยานานทิวัฒนานู เอวังตะวังมิชายโยโหหิชยสุชยามังคะเละปราชิตะปลังเกสีเสศะปฐวิโปคะเละพิเสเกสศพระพุทธนาครพโตตโมตติสุนักะตังสุมังคะลังสุปะกะตังสุขิติตังสุพโนสุนุหุโตจสุจิตถังพมะจาริสุปะทักขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักเกนังปะทักเกนังมโนกรรมงปะนิติเตปะทักเกนาปะทักเกนานิจตวรรังละพันตะเถปะทักเกเนเตอะฐาลันาสุกิตาวิจุนา พุทธศาสนีอโลคาสุกิตาโหตหาสหสัพเพหิยติภิสุนันตุพุนัตตเยเทวาสังหิธานีอธิคตาธิคายุกาสัทธาหุตุสุกิตาหุตุสัพพัธาละขันตุสัพพัสตานังลขันตุชินาสาสนางยากาติปตถาทานังเตสังสเพหเตเลนตุมโนละถาหยุตากาเลปวสังตุวสังวัสาวราหะกาโลคาหุปัฏวาเตสังนิวาเลนตุแตสัพพัธากายาสุขังติตาสุขังอรหันตุยะถาอะหัง โอสถธรรมะนิยามสุดตังเอวามีสุดตังเอตังสำมัญญาพกวาสาวัตถียังวิหารติเชตาวะนนอานาคปิทิอัคสะอารามีตันตระโขพักาพวาพิขวอมันเตสิพขิขขวติพะทันเตติเตพิวตุวะตุปัะจักโสสงภาวะเอเต เอตัทวจะอุปาทาวาภิเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมิติตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตานโนภิสัมพุชติพิสเมติภิสัมพุชติตวาพิสเมตวาอชิกติเทเสติปันตเปติกัตถเปติวิวัลติวิปัจจติอุตานีกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกเเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมิติตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุคติตังตถาคตานโน ตถาคตอภิสัมพุชิติอภิสัยเ თ ิอะพิสัมพุชิติตวาอภิสมเ თ ิวาชิกขติเทเสติปันตะเปติปัตถเปตินิวะรติวิภัชติอุตตานีกาโลติสเพสัมภราทุกขาติปุปปาทาวะอะิกระเวตถาคตานังอนุปปาทาวะตถาคตานังจิตาวัสาถาปุถัมมติตาตาธรรมนิยามะตาสเพธธรรมานตตาติตังตถาคตานังอภิสัมพุชิติอภิสัมเ თ ิอภิสัมพุชิติตวาอภิสัมเ თ ิวาฉิขติเทเส จตถาปิติวิวาลติวิปัสสติอุตานิกาโลติสัพเพธรรมานตติอิทัมโมบจักภาวะเอตตามานาเตปิกุปวะตุคาสิตังอภินงนงจงติ บทสวดพระเทกาลัตตะคาถาอาิตังนานาวาคามยานาปฏินังเขานะคะตังบุคคลไม่เคยตั้คิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่เคยพึงพึงองสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตังประหิเณตังปัจจัตตานาคะตังสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นใจโยธรรมังตตาตาวิปัสสติอสังหิราสังคุปปังตังนิธานมันพะรู้หะเยผู้ใดเห็นทางเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ่มไม่งอแนงไม่คลอนแคลน ขอบคุณพระคุณอาการเช่นนั้นวะอีเจวะกิตมาตาปังโคชัญยามะระนังสุเวความเพ่งไปกจที่ต้องทําในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นายนงสังฆัลันเตนะมหาเศในนามจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมาทูล่าซึ่งมีเสนาหมากก็ไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารนิมาตาเปงอาหรัต่างมาตันทิตังตางเวพระเทกละโตติสันโตชิกาเตผามุนีติผามุนีผู้สงบย่อมกัรเล่ผู้มีความเพีอย่างเช่นนั้นไม่กะ ไม่เกี่ยวกับารทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวชปัจเจเวคณะสภเพสังฆารานิจจะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสภเพสังฆาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสภธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งนี้เป็นสังขารและไม่ใช่ทางสายไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่่่่่่่่่่่ใใชชชชตตตตตตตััััวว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 ไไไมมมนนนนนครรรรถืือออออาาาาาาาเเเเขขขงงงงงีีิิป็ยย ทูวังมรณะนงความตายเป็นของย่างยืนอวสังวายามริตพังเราจะต้องปึงตายเป็นแทนมรณะปริโยสานางเมชีวิตตัางชีวิตของเราเป็นของมีความตายเป็นท nee. um. ี่ส un> ุดรอบชีวิตตัางเมียตางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมียตางความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยจิรัางร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตตวิญญาโนคันก็จะจักวิญญาณชุดถอนเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสียสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวะดังดลุดดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนนี้และทางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้ดังว่าสังขาราสังขารทั้งหลายนี้ไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปปัชชิตตวันนิรุชันติกันเกิดึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังลูปสมุสโผความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพจัตามลันติจาสัทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุดจมลิสเดที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหัางมะลิสามีเราก็จกตายอย่างนั้นนนนนนเเเหมมมมืออกกัทีาาาาสสงคคโยยยววใตไ่่แรล โสลเมตตายังกินจียังกินจีกุศลังกรรมังสเพหิพระเตหิกะตังปุญญโหนงโ,โมทันตุสุนันตุปคนัโตเยเทวาอัมมีฐานีอธิคาตาธิกายุสัสธาหุาหนา่นตุสุขิตังหุนตุทุกขะปรมตันตต มาตาปิตาสุิตาหตุทุกข์ปมุตััเปยอกาสุิตาหตุทุกขปมุตัตัเปอาญาติกาสุิตาหตุทุกขปมุตััเปยิสาสเปยขาสเปยเปตาสุิตาหตุทุกขปมุตัตัวสเปอาจาริยุปชัยยะสุกิตาขงตุทุกขาปมุตั้ตุสเปยนะคตาสุกิตาของตทุกข์าวประมุขตันตัสเปยเทวาสุกิตาของตัทุกข์ข่าวปะมุขตั้งตัวสิสามาอิตีนาสามิชนต ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาริวาสีนีถุปเปคะเลโพธิคาเลตาหิงตาห,หิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาสดเถีงการลนตเตท,ทาวิหารามันทะเลเทลาจักมมชานะวะกาจัพพิคโวสารามกกาทานะปฏิอุปาัสากาขามาจาเทสานิขามาจาอิสระสป,ปานะภูตาสุปิจาพระวันตุเต ชลาภุชายยปิจะอันทสัมภาสังเสทิชาตาอัฐาโอปปัติการนิยานิกางธรรมะวะรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสาการลนตุสังขยังขาตุติลังสตังธรรมโมธรรมัทลาจักปุาสังโฆโหตุสมมโควะอัฐายะจะหิตายะจะอัมเหิลักตุสัทธรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวิเทงสัมปาปุเนยะยามะธรรมเนี่ยอริยปัปเทติปัสสันนาปัสสนนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนี สัมมาทาวรางปะเวชฉันโตกาเลเทวปวัสสตูทิภาวยาสัตนาสามิทังในตุเตทั้งยิงมาตาปิตาจาระชังนิตังละขันตุปตะกังเอวังสเมนะราชโนปะชังละขันตุสัภธาเทวตาโยโยชนะคาถาบนสงเทวดาทุกขปาตาจันนิทุกขพญาปาตาจันนิพยาโสกปาตาจันนิโสกหุขตุสัพเพติปานิโนเอตตาตาปาตาจารามีนิสัมภะตังคุญญะสัมภะทังเทสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทาทัง ทานังทัตทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาหุนตุขาจันตุเทวตาสุมังคณคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะกุฏานุภาเวนะโสติหุนตุนิลังตะลังหุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติหุนตุนิลังนตวสสััพพุะลังะนนุภาวโสติหุนตุนิลังตะลังสัพเพพุทธาพระปตาปเจกันเจางพระอรหันตานัจเตชะนะละขันตุมิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปตาปเจกันเจางพระอรหันตานั้น จะเตเชนาขังพนัิสุสุเพุทธพะลตาปจกานาจพระอรหันตาจตเนังพนสุสุเพุทธพะลตา ปฏิเานาจเจพระอรหันตานาจเตเชนละขังพะนธมิตรสัพพโสสเพพุธาพรพตัปฏิก้านาจพระอรหันตานาจเตเชนละขังพะนิตสัพโสสเพพุธาพรพปตัปฏิเานาจพระอรหันตานาจเตเเชนละขังพะนธิตสัโสสเพพุธาพรพตัปฏิกนาจเจมพระอรหันตนาจเตเชนละขังพะนธิสสัโสสเพพุธาพรพปตัปฏิานาจเมพละอรหันตนาจเตเเชนละขังพันธิตรสัโส เพื่อนหน้าแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดขอพระพระธมนตนี้ครับเจ้าขอน้อมเก้าจะถวายเป็นกราบกุศล์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชเณรพระบรมราชชนนีพลปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรณคารีขออนี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพเป็นชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงานตลอดกาลนานเทินอ,อีกทั้งขอเทปเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดได้อนุมอโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสนนิทธิ์ประสาทพรอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลไปสู่วัตถุมงคลพราะปีตายอดสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาลมถึงวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งมวลที่สานเรียนบนเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนเป็นปพุทธานุภาพเทวานุภาพเวทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเสริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทิด